สวัสดีค่ะ หมอนิ้งนะคะ แพทย์หญิงเพชรรัตน์กิตินุสรณ์ค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะพาทุกคนมารู้จักกับฟิลเลอร์ ว่าฟิลเลอร์คืออะไร มีกี่ชนิด แล้วก็มีกี่แบบค่ะ สำหรับฟิลเลอร์นะคะ ก็คือสารเติมเต็ม Hyaluronic Acid หรือ HA นะคะทำหน้าที่เข้าไปเสริมชั้นในผิวหนัง หรือใต้ผิวหนัง เพื่อช่วยยกกระชับบริเวณนั้น ริ้วรอยบริเวณร่องลึกต่างๆ ให้ดูอ่อนเยาว์กระชับเปล่งปลั่งในระยะเวลาอันรวดเร็วค่ะ การทำงานของฟิลเลอร์นะคะ เราก็จะฉีดเข้าไปบริเวณที่มีปัญหาค่ะ อย่างเช่น บริเวณริ้วรอยร่องลึกต่างๆนะคะ เช่นขมับตอบนะคะร่องลึกใต้ตาค่ะร่องแก้ม นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถใช้ปรับรูปหน้าได้ด้วยค่ะ อย่างเช่น ฉีดเข้าไปบริเวณหน้าผากเพื่อให้หน้าผากนูนสวยมากขึ้นนะคะ ฉีดเข้าไปบริเวณคางเพื่อให้คางได้สัดส่วนมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ ยังใช้เติมเต็มริมฝีปากให้ดูอวบอิ่มมากขึ้นได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ฟิลเลอร์ยังสามารถฉีดเข้าไปเพื่อช่วยยกกระชับคอลลาเจนใต้ผิวทำให้ผิวดูอิ่มน้ำมากขึ้นด้วยค่ะ และฟิลเลอร์นะคะก็มีหลักๆ โดยทั่วไปอยู่ 3 ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดแรกเป็นแบบชั่วคราวค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมีโมเลกุลใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด มีความปลอดภัยสูงมาก แทบจะไม่ทำให้เกิดอาการแพ้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยมีระยะเวลาอยู่ได้นาน 4-6 เดือนค่ะ และตัวต่อไปฟิลเลอร์ชนิดที่ 2 นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบกึ่งถาวรค่ะ จะเป็นสารที่สังเคราะห์ขึ้นมา แต่ว่ามีการเข้ากันได้กับเนื้อเยื่อค่ะ ระยะเวลาการออกฤทธิ์อยู่ที่ 1-2 ปี ขึ้นอยู่กับยี่ห้อและการดูแลตัวเองหลังฉีดค่ะ อาการแพ้ก็เกิดขึ้นได้น้อยมากเช่นกันค่ะ สำหรับฟิลเลอร์แบบสุดท้ายนะคะ ก็คือแบบที่ 3 เป็นฟิลเลอร์ในรูปแบบถาวรค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีสารประกอบเป็นตัวซิลิโคนเหลว หรือว่าน้ำมันพาราฟิน ไม่ย่อยสลายเองตามธรรมชาติค่ะ ตัวนี้เราจะไม่แนะนำให้ฉีดนะคะ เนื่องจากจะทำให้เกิดการอักเสบ หรือทำให้ผิวหนังบริเวณที่ฉีดไปเกิดการเปลี่ยนรูปได้ในระยะยาวค่ะ และหน้าตาของฟิลเลอร์นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 แบบค่ะ แบบแรกเป็นโมเลกุลที่ละเอียดมาก ลักษณะจะคล้ายน้ำค่ะ เอาไว้เติมเต็มบริเวณริ้วรอยเล็กๆ หรือเติมผิวที่แห้งให้ดูชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะ แบบที่ 2 นะคะ ลักษณะเนื้อจะนิ่มคล้ายเยลลี่ค่ะ ใช้เติมบริเวณผิวที่มีลักษณะบางนะคะ อย่างเช่น ใต้ตา รอบดวงตา และริมฝีปากค่ะ และแบบสุดท้ายนะคะ แบบที่ 3 เป็นฟิลเลอร์ที่มีลักษณะเนื้อแข็งค่ะ ฟิลเลอร์นี้นะคะจะสามารถปั้นขึ้นให้เป็นรูปได้ ใช้เติมบริเวณใต้ผิวหนังชั้นลึก หรือเติมเหนือกระดูก เพื่อเติมเต็มร่องริ้วรอยลึกต่างๆ ค่ะ ฟิลเลอร์นะคะ เป็นเครื่องมือทางการแพทย์ที่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาประเทศสหรัฐอเมริกา หรือ FDA เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งมีความปลอดภัยสูงมากค่ะ และจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะต้องฉีดโดยแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มีเทคนิคที่เหมาะสม วิเคราะห์ปริมาณยาและตำแหน่งที่ฉีดได้อย่างแม่นยำค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องฉีดในสถานพยาบาลที่มีมาตรฐานและได้รับอนุญาต เพราะว่าหากฉีดไปโดนเส้นเลือดหรือบริเวณที่เราไม่ต้องการแล้วอาจทำให้เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ
Okay.
และสำหรับครั้งหน้านะคะ หมอจะมีสาระดีๆ อะไรมาฝากกับทุกคนอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดจะสวยคิดถึง Florenza Clinic ค่ะ